สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เรากลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการพรีวิวศึกลาลีกาฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เป็นซีรีส์ของกลุ่มทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับ หลังจากที่เราจบซีรีส์กลุ่มลุ้นแชมป์ไปแล้ว ซึ่งผมมองว่าก็มีอยู่แค่ สาม ทีมนั่นแหละ ก็คือเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ส่วนกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรปเนี่ยนะครับ ในส่วนตัวของผม มุมมองส่วนตัวมองว่ามีอยู่ประมาณ ห้า ทีมครับ ได้แก่เรอัลโซเซียดัด แอตเลติกบิลเบานะครับ จิโรนา บียาเรอัน แล้วก็เรอัลเบติส น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พิจารณาจากขุมกำลังเชิงลึกนะครับ ขุมกำลังตัวหลักโค้ชนะครับ รวมไปถึงการลงตลาดแล้วก็เงินทุน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทั้ง ห้า ทีมที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ว่ามานะครับ ว่ากันถึงเรอัลโซเซียดาดกันก่อนนะครับเรอัลโซเซียดาดจุดแรกเนี่ยที่ผมมองว่าเป็นจุดแข็งของเขาก็คือตัวของกุนซืออิมานูเอลอันกวาซิน เป็นคนที่รู้ตื้นลึกหนาบางเรอัลโซเซียดาดเป็นอย่างดีครับ เคยเป็นตั้งแต่เยาวชนของทีมก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดเล็กชุดใหญ่จนกระทั่ง retire นะครับ แล้วก็หันมาจับงานโค้ชคุมทีมชุดเล็ก ก่อนจะก้าวมาคุมทีมชุดใหญ่ แล้วที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ คว้าแชมป์โกปาเดเลพาทีมไปเล่นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับ แถมยังมี passion กับโซเซียดาดค่อนข้างสูงมาก เขาเป็นคนที่เข้าใจโซเซียดาดเป็นอย่างดี ทั้งวัฒนธรรมองค์กร การทำงานร่วมกับนักเตะที่มีความ unique สูงอย่างพวกนักเตะสายเลือดบาส หรือแม้กระทั่งนักเตะต่างชาติ อิมานูเอลอันกวาซินก็พิสูจไปเห็นแล้วนะครับ ว่าที่ผ่านมาเขาทำงานร่วมกับนักเตะที่ไม่ใช่สายเลือดบาสได้ดีอีกด้วยนะครับพูดถึงโครงสร้างของโซเซียดาดปีนี้ผมก็ยังมองว่ายังน่าจะเป็นระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ตัวหลักเนี่ยน่าจะมีอเล็กซ์ เลมิโลเป็นผู้รักษาประตูแน่ๆล่ะนะครับ แบ็คขวา ฮามารีตราโอเล่ แบ็คซ้ายผมยกให้เป็นคาบิโลเปสนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาร์ปีนี้ผมเชื่อว่าอิกอร์ซูเบนเดียน่าจะเป็นตัวหลักคู่กับยอนปาเชโก ส่วนในแดนกลางนะครับ ผมมองว่าบราอิสเมนเดสนะครับ มาตินซูบิเมนดี้ แล้วก็ตัวใหม่อย่างเซโกโกเมสน่าจะเป็นตัวหลัก โดยที่อาจจะมีเบนยาสตูเรนเตสนะครับ มีทางด้านของลูก้าซูชิก มิดฟิลด์ตัวใหม่อีกคนหนึ่งคอยสลับบ้าง ส่วนแนวรุกเนี่ยตัวหลักน่าจะเป็นตาเคฟุสะคูโบะ มิเกลโอยาซาบัน แล้วก็เชราโดเบเกอร์ โดยที่อาจจะสลับเอาเซโกโกเมสมาเล่นตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ หรือหน้าเป้าก็ยังมีตัวหมุนเวียนอย่างอูมาซาดิก กาลอสเฟนันเดส ริมเส้นด้านขวาก็ยังมีอันเดบาเรเนเชอาตรงกลางเนี่ยนะครับก็ยังมีทางด้านกอนซาโลเดซาราเต้ที่เป็นหมายเลขหกตัวตายตัวแทนของซูบิเมนดี้ในปีนี้ ซึ่งอาจจะดูเบาหน่อย แต่โดยภาพรวมแล้วขุมกำลังตัวหลัก ผมเชื่อว่า มีศักยภาพค่อนข้างสูงสำหรับเรอัลโซเซดาดปีนี้ออกสตาร์ทมา สาม เกมชนะ หนึ่ง แพ้ สอง อาจจะยังดูไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ผมมองว่าเดี๋ยวโซเซดาดจะตั้งหลักได้ขุมกำลังค่อนข้างดี และคุณภาพนักเตะสูงมาก โค้ชก็เก่งเข้าใจนักฟุตบอลเป็นอย่างดี โซเซดาดมีโอกาสสูงที่จะคว้าพื้นที่ยุโรปพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกหรืออาจจะเป็นยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อีกหนึ่งทีมก็คือทีมร่วมกลุ่มนะครับ ทีมร่วมแคว้นบาสนะครับ อย่างแอตเลติกบินเบานะครับแอตเลติกบินเบายังคุมทีมโดยเอเนโซบาลเบเดนะครับ ผลงานนัดล่าสุดชนะบาเลนเซียนะครับ สองเกมก่อนหน้านี้เสมอเคตาเฟ่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสอง ก็ถือว่าออกสตาร์ทไม่ได้ย่ำแย่อะไรสำหรับทางด้านของแอตเลติกบินเบานะครับ ในส่วนของตัวเทรนเนอร์คงไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เอเนโซบาเบเดประสบการณ์เชี่ยวกรากคุมทีม หนนี้เป็นหนที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของผลงานก็ชัดเจนนะครับสำหรับทางด้านเอเนโซบาเบเดว่าเป็นกุนซือที่เก่งหมดเลยครับ รอบด้านทั้งในแง่ของแท็กติก ในแง่ของจิตวิทยานะครับ นักเตะให้การยอมรับนะครับ ปีนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของทีมเนี่ยมีไม่ได้มากอยู่แล้ว บินเบาก็ปกติก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับ เพราะเขาไม่ได้ซื้อนักฟุตบอลที่เป็นต่างชาติได้ แต่ข่าวดีที่สุดก็คือการเก็บนิโควิลเลียมส์เอาไว้ได้นะครับ ไม่เสียให้กับบาร์เซโลนา โครงสร้างหลักของทีมปีนี้ผมมองว่าบินเบาก็ยังน่าจะเล่นในระบบ สี่สองสามหนึ่ง เป็นหลัก อาจจะมี สี่สามสาม บ้างในบางจังหวะนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็พอไม่มีอูไนซิมอนที่บาดเจ็บพักยาวไป ห้า เดือนเนี่ย ผมก็มองว่าก็คงจะเป็นทางด้านของยูเลนอากิเรซาบาร่านั่นแหละที่จะเป็นมือหนึ่งนะครับ ส่วนแบ็กโฟร์นะครับให้แบ็กขวาเป็นออสการ์เดมาคอสแบ็กซ้ายเป็นยูริเบชีเช่คู่เซนเตอร์เนี่ยดานี่บีเบียนจะจับคู่กับทางด้านของเยไลอาบาเลเป็นหลักแน่ ตรงกลางครับ double pivot อินยิโกลูอิสเดกาลาเลตานะครับกับทางด้านของเบนยัตปราโดสเนี่ยน่าจะเป็นคู่หลักในปีนี้ ส่วนแนวรุกนะครับสามประสานอินิกิวิลเลียมทางด้านขวา ซ้ายแน่นอนครับนิโกวิลเลียม ตรงกลางออยอันซันเซตจะเป็นตัวหลักแล้วก็หน้าเป้ากอกากูรูเซตาขุมกำลังสำรองตัวหมุนเวียนเนี่ยปีนี้ได้อาบาโรชาโดเข้ามา ซึ่งกะจับมาเป็นตัวที่เล่นริมเส้นคอยสลับสับเปลี่ยนกับ สอง พี่น้องวิลเลียมนะครับ ส่วนตัวปั้นเกมในตำแหน่งหลังกองหน้าเนี่ยนะครับนอกเหนือจากออยอันซานเซตแล้วก็ยังมีอูไนโกเมสด้วยนะครับแดนกลางอันเดเอเรล่ายังใช้งานได้ดีนะครับมิเกลเบสกาก็ยังคงพร้อมที่จะเบียดตำแหน่งขึ้นมาคุมจังหวะแทนเบนยัตปลาโดนะครับแผงหลังนะครับผมว่าค่อนข้างโอเคอันโตนิโกโรซาเบนนะครับทางด้านของไอตอปาเรเดสนะครับอินิโกเลกวยนะครับรวมไปถึงอูไนดูนเยสก็ถือว่ายังเป็นขุมกำลังที่ไว้ใจได้ โดยศักยภาพของบินเบาผมมองว่ามีโอกาสลุ้นพื้นที่ ยุโรปค่อนข้างแน่นะครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงอีกหนึ่งทีมครับ นั่นก็คือจีโรนาจีโรนาเกิดการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับปีนี้ในทีมของมิเชลนะครับสูญเสียนักเตะคนสำคัญอย่างซาวินโยนะครับอเล็กซ์กาเซียกัปตันทีมไป โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญ และก็ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอย่างอาเต็มดอบบิกที่ก็ย้ายออกจากทีมไปอยู่กับโรม่า มาปีนี้ทีมเอานักเตะใหม่เข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับ อย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับที่เพิ่งจะดึงเข้ามา ยังมีทางด้านของกองหน้าตัวใหม่นะครับโบยานมิลอฟสกี้นะครับแล้วก็ตัวรุกริมเส้นทางด้านซ้ายที่จะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของซาวินโยอย่างยาเซอร์แอสปริยาก็ค่อนข้าง no name นะครับสำหรับนักเตะเหล่านี้เพียงแต่ว่าจิโรนาก็ประมาณนี้อยู่แล้วครับ จะไม่ได้ซื้อนักเตะที่มีโปรไฟล์โด่งดังอะไรมากมายนะครับหรือนักเตะที่มีโปรไฟล์มีชื่อเสียงก็มักจะซื้อในช่วงที่อยู่ในช่วงปลายหรือช่วงที่ถดถอยลงมาแล้ว เอามาปรับเล่นมาปรับใช้ อย่างเช่นตอนที่ซื้อดาลี่บลินเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับก็หลายคนมองว่าหมดสภาพแล้วแต่มิเชลก็ทำได้ดี มาปีนี้เนี่ยนะครับกำลังหลักของทีมโดยโครงสร้างผมมองว่ายังน่าจะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่นะครับผู้รักษาประตูปาโลกาซานิก้ามือหนึ่งแน่นอนนะครับทางด้านแบ็คขวาอานานะครับมาติเนสแบ็คซ้ายยังคงเป็นมิเกลกูเตเรส คู่เซนเตอร์ดานี่บลินจะยืนกับดาบิดโลเปสโดยที่มีทางด้านควนเป้รามิเลสเป็นตัวสอดแทรกนะครับส่วน double pivot นะครับโอโอมโรเมลกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งจะจับคู่กับยันเกลเอเรล่าแนวรุกสามประสานวิกเตอร์ซีการคอฟยังอยู่นะครับอีบันมาตินยังอยู่แล้วก็ตัวใหม่อย่างแอสปริยานะครับโดยที่หน้าเป้าคาดกันว่าทางด้านโบยานมิลอสกี้จะต้องเบียดแย่งตำแหน่งกับทางด้านของอาเบลรูอิสซึ่งผมมองว่าคู่นี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าใครจะเป็นตัวหลักนะครับก็ต้องแข่งขันกันก่อนสักระยะ ส่วนขุมกำลังสำรองตัวใหม่ที่เข้ามาเบรียนคิวผมมองว่าโอเคนะครับแต่ว่ายังมีเครื่องหมายคำถามกับการมาของเดนนี่ฟานเดอร์เบกอยู่ดี ก็ จะไหวหรือเปล่านะครับส่วนแนวรุกอีกคนหนึ่งที่อาจจะดูแก่ไปแล้วนะครับก็คือทางด้านของคริสเตียนซูอานีนี่ก็ถือว่าอยู่กับทีมมาหลายปีนะครับตอนนี้บทบาทเป็นตัวสำรองชัดเจนนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยสตูอานี่มักจะลงมามีทีเด็ด ปีนี้มันล่วงเลยมาเนี่ยครับวัยขนาดนี้แล้วสำหรับสตูอานี่นะครับจะยังไหวยังมีทีเด็ดมากพอหรือเปล่านะครับสำหรับกองหน้าดีกรีอดีตทีมชาติอุรุกวัยนี่คือสิ่งที่ยังเป็นคำถามอยู่ และก็เครื่องหมายคำถามครั้งใหญ่สำหรับมิเชลแล้วก็ลูกทีมนั่นก็คือในส่วนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่บอกไปครับตัวหลักที่เคยเล่นดีเป็นกำลังของทีมมันหายไปหลายต่อหลายคนแล้วตัวใหม่ที่เข้ามาก็ จะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน แล้วก็มุมมองของคู่ต่อสู้ที่มองจิโรนาเชื่อว่าจะมองเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่ทีมที่เป็นทีมที่ลุ้นแค่ไม่ให้ตกชั้นแล้วครับ แต่จิโรนาเป็นทีมที่มีศักยภาพระดับเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลย ดังนั้นปีนี้การเจอคู่ต่อสู้ในแต่ละนัดแต่ละเกมมันจะยากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่ๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นงานท้าทายมากๆของมิเชลแล้วก็ลูกทีมนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพนะครับ การมี backup นะครับที่ดี ผมก็ยังมองว่าจิโรนาถึงจะไม่ได้ลุ้นแชมป์เหมือนปีที่แล้ว แต่อย่างน้อยก็ยังอยู่ในวงโคจรของการลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ดีนะครับอ่ะละนะครับ ซีรีส์นี้เราค้างเอาไว้ที่จิโรนานะครับ ว่ากันไปแล้ว สาม ทีม เดี๋ยวซีรีส์หน้าเรามาว่ากันอีก สอง ทีม บียาร์เรอัลกับเรอัลเบติสครับ